คันนี้เป็น Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย มาโหลดโช้คเดิม ทั้งหน้าและหลังแล้วก็ปรับขาตั้งข้าง คันนี้ผมคิดไป สามพันแปดร้อย บาทนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูก่อนที่จะทำก่อน คันนี้เนี่ยจริงๆอ่ะ สี่พันห้าร้อย พร้อมกับปาดเบาะแต่คันนี้มีการมีการเปลี่ยนเบาะมาแล้ว มาดูรถเดิมๆก่อนที่จะทำนี่อันนี้เบาะคือทำมาแล้ว แล้วก็นี่โช้คเดิมตำแหน่งเดิมประมาณนี้ นี่เดิมๆนะ อ่า แล้วก็มาดูโช้คหน้าครับ โช้คหน้าเนี่ย เดิมๆความสูงประมาณนี้ เดี๋ยว นี่โช้คเดิมนี่โช้คเดิมโช้คเดิมนะ เดิมๆนะครับโช้คเดิม ข้างหลังก็โช้คเดิมเหมือนกัน เนี่ยเดิมๆเหมือนกันโช้คหลัง ก็ อันนี้คือถ่ายให้ดูก่อนจะทำเดี๋ยวจะไปเริ่มทำกันเลย คันนี้จบไปที่ สามพันแปดร้อย สามอย่าง ก็คือมีโช้คหน้าโช้คหลังแล้วก็ ปรับทรงขาตั้งข้าง ใช้โช้คเดิมใช้อะไรเดิมทำทุกอย่างเลย อ่ะเดี๋ยวไปลุยงานกันครับ Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย โหลดหน้าหลังสองนิ้วโช้คเดิม เอามาดู Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย นะครับ หลังจากรื้อโช้คนะฮะ รถก็จะจอดหล่อๆสภาพนี้เลย อันนี้ผมรื้อโช้คหน้ามาแล้วนะครับ แล้วก็โช้คหลังก็รื้อมาแล้ว แล้วก็ประกอบเฟรมกลับเพื่อจะไป ทำโช้คนะ นี่ก็เป็นตัวโช้คนะที่รื้อออกมาประมาณนี้นะครับ ก็คือรื้อมาเองจัดการให้นะครับ ก็ตอนนี้เรากำลังจะ อ่าเขาเรียกว่าโหลดนะครับ โหลดโช้ค แล้วก็ทำการที่จะเซ็ตโช้คตัวสปริงพวกนี้ผมรื้อล้างใหม่ให้ทั้งหมดนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากทำไปแล้วจะเป็นยังไงนะ แรมนะ อันนี้ที่เราทำ แล้วกำลังจะรอประกอบนะครับ อันนี้คือทำเสร็จแล้วกำลังจะรอประกอบกำลังกำลังประกอบโช้ค อ่าเดี๋ยวไปดูกันว่าเสร็จแล้วเป็นยังไง เสร็จสภาพรอประกอบแล้วอ่ะ นี่โช้คที่ทำการโหลดเรียบร้อย บิวล้างเซตให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราประกอบกลับแล้ว เดี๋ยวมาดูทรงกันเป็นยังไง เนียบเนียบ นี่เลยเสร็จแล้ว Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย โหลดโช้คหน้าหลังพร้อมปรับเซตขาตั้งข้าง โช้คเดิม ผมย้ำว่าเป็นโช้คเดิมนะ คันนี้จบไปที่ สามพันแปดร้อย บาท อ่ะ มาดูแล้วกันครับ ขอย้ำว่าเป็นโช้คเดิมนะ นี่ผมทำรีวิวให้ดูตอนรับรถและ และนี่คือตอนที่เสร็จ มาดูทรงกันครับ หล่อเบอร์นี้ ใครมี Lambretta เอ็กซ์ สามร้อย เนี่ยเอามาได้เลยนะ คันนี้เนี่ยโหลดหน้าสองนิ้ว โหลดหลังสองนิ้วนะครับ โช้คอาจจะแข็งนิดนึง แต่ว่าก็ตอบโจทย์ในการกระแทกอะไรพวกนี้ครับ ดีนะ เอามาดูโช้คหน้า นะครับ แข็งนิดนึง แต่ว่าก็รองรับน้ำหนักที่ Lambretta ที่มันจะเอาอยู่แล้วแรงกระแทกที่มันจะเจอกับตัวรถเนี่ย น่าจะช่วยได้เยอะนะครับนี่คือโช้คหลัง นี่นะระยะยุบประมาณนี้ระยะยุบไม่มากเพราะว่าคันนี้เน้นเป็นแนวสปอร์ตขี่เร็วเบรกหนักๆกระแทกต้องไม่ดังนะแล้วก็ตัวรถประมาณนี้ครับมาดูโช้คครับ นะโช้คประมาณนี้เลยนี่นะ นี่นะสวยใสเดิมๆไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้นนะแล้วมาดูโช้คหลังครับ นี่ มีโช้คหลังครับมองไม่เห็นนะ Lambretta ครับใครมีงบน้อยนะครับอยากทำรถเนี่ยคันนี้ สามพันแปดร้อย บาทรวมเซ็ตอะไรเรียบร้อยเลยแต่คันนี้มีเวลาทำเนี่ยบวกลบสามวันนะครับเพราะว่าเราเอาโช้คเดิมมาทำแล้วรวมเซ็ตเนี่ยมันใช้เวลาเยอะมากแต่ช่วงนี้ก็คืออาจจะแบบคิวเยอะหน่อยโอเคส่งงานด้วยครับ Lambretta เอ็กซ์ สามร้อยขอบคุณมากครับ